รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ Line in นะฮะ แล้วก็ CD นะครับ เทปวิทยุ Line in CD 4 ระบบนะ เทปเป็นเทป2หลุมเลยนะครับเล่นใช้งานได้ทั้ง2หลุมเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับมีหม้อแปลงแถมให้นะฮะสินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ สามารถต่อจากโทรศัพท์อัดที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับมีช่องเสียบไมค์มีช่องใส่ถ่านนะครับผมไม่ได้มีถ่านรองให้นะครับนะฮะอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ มีแถมให้เลยนะครับ สินค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไปถึงเสียบได้ใช้ได้เลยนะครับ เทปนี้เล่นได้ทั้ง2หลุมปกตินะฮะ CD อ่านเฉพาะรองครับเฉพาะ Audio Disc นะฮะ FM ถึงขึ้น
นะครับที่จะกำกับดูแลพื้นที่ต่างๆที่ได้มีการ
108 เมกะเฮิรตซ์บ้านเรานะฮะ
มอบ
วิทยุสามารถเมมขึ้นได้นะครับ
นะครับที่ ไป
วิทยุถึงขึ้น108บ้านเราเลยนะครับ
สุดแล้วเนี่ย ก็
ผมทดสอบระบบอัดนะอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
มีการออกคำสั่งยกเลิกคำสั่งล่าสุดคือฉบับที่ 85/2564 ออกไป
กด record ตามฝั่งนี้ได้เลย เครื่องนี้สามารถอัดจากโทรศัพท์นะฮะ
นะครับ คือถ้ายกเลิก
ต่อช่อง Line in นี้นะครับ
เนี่ยมันก็น่าจะจบ
นี่นะฮะ
เพราะมันก็ต้องกลับไปใช้คำสั่งเก่าปี 2563 ครับนะครับเมื่อไม่ใช้ 64 ที่เป็น
เพื่อลงเทปอัดจากเทปสู่เทปนะครับเทปจากหลุมนี้มาหลุมนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้หมดเลยนะครับ
คำสั่งที่ทำให้ มันมีการโยกสลับ
เต็มระบบเลย ปุ่มแรก CD ปุ่ม 2 AM FM ปุ่ม 3 เทปบวก Line in กด เทปรอบแรกกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น Line in นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ
เก่าปี 2563 ครับนะครับเมื่อไม่ใช้
เนี่ยที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
64 ที่เป็นคำสั่งที่ทำให้
อันนี้เปิดเทปอยู่นะ ต่อไปทดสอบระบบ Line in นะครับกดเทปอีกรอบหนึ่งนะครับต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube เปิดเพลงเพื่ออัดลงเทปได้เลยนะครับ
นะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะ
เดี๋ยวผมทดสอบจากเครื่องนี้นะ
ไปแต่งตั้ง นะฮะรัฐมนตรีที่จะไปกำกับดูแลพื้นที่ต่างๆณเวลานี้ได้
ทดสอบอัดจาก Line in นะฮะอัดจากโทรศัพท์นะครับ ลงเทปนะครับ
พูดง่ายๆก็คือ ชะลอเอาไว้ก่อน ชะลอการที่จะมอบหมาย ตรีไปกำกับดูแล
สขน
แต่ในระหว่างนี้
โอเคนะฮะ
ให้
กดอีกรอบจะกลับมาเทปนะฮะแล้วก็ลองฟังดู พอหน้ากำลังได้ปกติทุกอย่างนะ
สขน
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ หูหิ้วนี่สภาพสวยนะฮะเสาไม่หักไม่งอนะ
แต่ในระหว่างนี้
ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ให้
เนี่ยผมถอด Line in แล้วนะฮะ
ให้
ต่อไปทดสอบระบบ CD นะฮะกดเข้ามา CD นะครับเดี๋ยวจะลองอัดจาก CD ลงเทปให้ดูนะฮะ ทดสอบไปทีละระบบพร้อมๆกันไปเลยนะครับ CD อ่านเร็วฮะตัวนี้รองรับ Audio Disc นะครับไม่รองรับ E3 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยอ่านเร็วนะครับแผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะ พวกฟังก์ชัน CD จะอยู่แถวนี้นะฮะ อันนี้ FM พวกนี้เป็นสตูดิโอนะฮะ mono stereo นะ พวกนี้ตั้ง sleep ได้นะครับ ปุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็น sleep นะฮะอันนี้เป็นสตูดิโอ mono นะ พวกนี้ฟังก์ชัน CD นะครับ นะฮะ อันนี้
วันนี้ต้อง
จะเป็นเสียง EQ ฮะพลัง EQ เสียงมันจะก้องเหมือนในห้องนะฮะในห้องส่ง กดอีกทีนึงก็หาย
ก่อนนั้นมากม
พวกนี้ฟังก์ชัน CD นะฮะ
ีแฟ นที่คอยรอ
ตัวนี้ Toshiba นะครับโมเดล TY-CDW88 นะครับ
บัดนี้สิหนอนี่หน้าไปไหน
ทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด Play Record ได้เลย โอเคนะครับลองฟังที่อัดเมื่อกี้ดูนะครับ ที่อัดเมื่อกี้นะ ต่อไปจะอัดจากเทปสู่เทปให้ดูนะ เปิดเทปฝั่งนี้แล้วมาอัดฝั่งนี้ได้เลย เครื่องนี้เดิมๆเลยนะฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะใช้มาจากนู่นเลยแต่มีหม้อแปลงไฟบ้านเราให้แค่นั้นนะเพิ่มเติมเข้าไป ลองฟังดูที่อัดฮะ นี่ฮะอัดจากซ้ายมาขวานะครับ เล่นสลับกันได้นะสองหลุมนะครับ
あなたと私の光る海。
ลองเล่นฝั่งนี้ดูนะครับฝั่ง A ดูนะฮะ เสียงมีแกว่งบ้างนะครับ ถ้าเล่นพร้อมกันสองฝั่งนี่เสียงจะแกว่งนะ ฝั่งซ้ายนี่จะแกว่งหน่อย เสียงจะมีแกว่งบ้างนะฮะ เพราะว่าเป็นเดิมๆเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ